เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์เจษฎ์ โทณวณิก อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ขึ้นเวทีปราศรัยในการชุมนุมรวมพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตย ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โดยกล่าวถึงความเป็นไปได้ทางรัฐธรรมนูญ หากสถานการณ์ทางการเมืองถึงทางตัน พร้อมย้ำว่าไม่จำเป็นต้องรอให้มีการปฏิวัติ หากเครื่องมือทางกฎหมายยังอยู่ในมือประชาชน เจษฎ์ โทณวณิกวันนี้กล่าวว่า แม้จะมีความพยายามจากภาคประชาชน ในการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก หรือให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัว แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีผล ตอนนี้มีอยู่หนึ่งพรรคที่ควรให้เครดิตคือพรรคภูมิใจไทย ที่เลือกอยู่ฝ่ายค้านร่วมกับพรรคประชาชน ฝากเตือนหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นตำแหน่งต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้นายกรัฐมนตรีพ้นตำแหน่งแล้ว แล้วนายกคนใหม่ไม่ยุบสภา เราก็ต้องกดดันต่อไปเปิดช่องมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เขย่าระบบการเมืองทั้งชุด อาจารย์เจษฎ์ชี้ว่ามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญว่าด้วยการใช้งบประมาณผิดประเภท สามารถเป็นนกลไกทางกฎหมายที่นำไปสู่การตรวจสอบอย่างรุนแรง หากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องจากปปช.และวินิจฉัยว่ามีมูล มันจะทำให้คณะกรรมาธิการงบประมาณหายไป ครม.หายไป สสรัฐบาลหายไป สวหายไป เหลือแต่พรรคประชาชนถ้าพรรคประชาชนลาออกก็เข้าสู่มาตรา ห้า คือให้เป็นไปตามประเพณีการปกครอง ไม่ได้เรียกร้องรัฐประหาร แต่ถ้าไม่มีใครเหลือ กกต.ต้องจัดเลือกตั้งใหม่ ผมไม่ได้เรียกร้องให้มีรัฐประหาร หรือมีนายกแบบอื่น แต่ตามประเพณีการปกครองตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า คือถ้าไม่มีใครเหลือก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งกกต.มีอำนาจจัดการได้ เตือนประชาชนอย่าประเคนอำนาจให้คนโฉดอาจารย์เจษฎ์ โทณวณิกกล่าวว่า หากการเลือกตั้งยังคงเป็นแบบเดิม ประชาชนจะกลับไปอยู่ในวังวนของการเลือกตัวแทนที่ไม่พร้อม ไม่ซื่อสัตย์และไม่เข้าใจอำนาจอธิปไตยที่ได้รับมอบ ประชาธิปไตยคือการที่ท่านมีอำนาจอธิปไตยอยู่ในตัว ย้ำจุดยืนอธิปไตยสองประการ อำนาจในหัวใจและขอบเขตแผ่นดินอธิปไตยมีสองอย่าง หนึ่งคืออำนาจของปวงชน อยู่ในหัวจิตหัวใจ ต้องมั่นคง ไม่หลงไปกับตัวแทน สอง คือขอบขันธสีมา ทั้งทางบกและทางน้ำ พี่น้องต้องช่วยกันรักษาไว้ทุกตารางนิ้ว พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กับกัมพูชา และเลือกเจรจากับประเทศที่เคารพและให้เกียรติเราเท่านั้น ปฏิเสธสสร ชวนเขียนรัฐธรรมนูญเอง อย่าหลงคารมพรรคการเมืองอย่าให้พรรคการเมืองหลอกไปเลือกสสร เพื่อมายกร่างรัฐธรรมนูญ เราร่างกันเองได้ ไม่ต้องฉีกฉบับปัจจุบัน ค่อยๆแก้ทีละมาตรา ฝากถึงประชาชน ไม่มีใครช่วยเราถ้าเราไม่ลุกขึ้น คนทำสิ่งใดไว้ก็ได้รับสิ่งนั้น หว่านพืชเช่นใด ได้ผลเช่นนั้น ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกศาสนา ดลบันดาลให้คนชั่วพินาศสิ้น คนดีจงสถิตสถาพร เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด